ครับกลับมาพ้อกันอีก คลิปหนึ่งนะครับ เป็น ฮานอย ฮานอยธรรมดาเด้นี่ นะครับ ที่ลงไปคลิปก่อนเป็นฮานอยพิเศษ อันนี้เป็นฮานอยธรรมดานะครับ ฮานอยธรรมดา เมื่อวานนี่ออกสองศูนย์สี่ ข้างล่างออกแปดเก้านะครับ ของฮานอยธรรมดานี่ก็ได้ วันนี้นะครับ ปกติผมจะบ่ได้ลงน้อยธรรมดาแต่ว่าผมจะลงแต่น้อยพิเศษเนาะ วันนี้ลงไอ้ลงน้อยธรรมดาลงมึงน้ำก่อนนะครับ หลักสิบ มาแล้วบ่คือหมู่แล้วเด้ผมมาแล้วหลักสิบแล้วเด้จักเอาอิหยังมาให้พี่น้องเบิ่งเด้ ครับก็เบิ่งไว้ก่อนล่ะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์และหนึ่งนะครับหลักสิบมัน ของฮานอยเด้ เดี๋ยวผมจะมาเขียนไอ้ใส่น้ำกันให้เบิดนั่นแหละ อันเฮ็ดก่อนมันมุนอุ้ยปุ้ยมันมุนโพด เดี๋ยวสิมาไอ้นั่นให้เบิ่งนะครับ ตัวเด่นนะครับ ก็สิมีเด่นหนึ่งเด่นสองคือกันเด้ ไอ้น้อยธรรมดากับน้อยพิเศษนี่ก็ได้ มีธรรมดามีพิเศษพร้อมแล้วเนาะอืม อันนี้เด่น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 ชุดที่หนึ่งเด่นชุดที่สองเด้อ นี่จะเป็นแปด เก้า ศูนย์ อันนี้จะเป็นสาม สี่เป็นห้านะครับ หลายอยู่เด้ทั้งเบิดอ่ะมันก็จะเป็นกูแล้ว เดี๋ยวผมจะเขียนใส่นี่ให้นะครับ เป็นอันนี้หลักสิบเนาะ เจ็ด แปด แปดแปด เก้าแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปดนะถ้าเกิดว่าแปดมา บัดนี้ก็แปดอีกเด้ แปด แปด แปดเก้า แปดศูนย์ เนี่ย <laughs> คือได้จั่งซี้ เดี๋ยวเด้อเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด อันนี้เขียนซ้ำกันอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอาไหมเอาไหม อืมมันเป็นจะได้ดอก เดี๋ยวเด้อเป็น เจ็ดเอาสิมันจังบออันนั้น เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปด แปดแปดแปดเก้าแปดศูนย์ เก้า เก้าแปดเก้าเก้าเก้าศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ อืม มันจะเป็นอยู่สิบห้าชุดก่อนนะครับแล้วอันนี้อันนี้อีกชุดนี้อีกต่างหากนะครับ ชุดนี้ก็สิจับเป็น แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสาม สี่สี่ห้ายี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ เอา ห้าสี่ แล้วก็แปดศูนย์ นะครับ อืมบ่เห็นนะผมดอกข้าจะเว้าเขียนอยู่ผู้เดียว อันนี้เป็นฮานอยเด้อฮานอยธรรมดานะ กะมันก็หลายตัวพอสมควรนะครับ ยังบ่ต้องซื้อก็ได้ อันนี้น้อยธรรมดาผมหาก็เฮ็ดนะ ปกติผมสิลงแต่น้อยพิเศษเนาะ ก็แคปใบเบิ่งหรือว่าคันมักก็ซื้อนะครับ มีส้นกับอาจารย์ท่านอื่นหรือว่าส้นเลขมักก็ซื้อนะครับบ่มักก็เบิ่งไปก่อน เนาะอันนี้เป็นฮานอยธรรมดาเด้อ ปกติผมก็สิเฮ็ดฮานอยพิเศษ ให้ไหลฮอดไหลฮอดไอ้ น้อยธรรมดาเฮาพี่ละเพราะว่าน้อยพิเศษมันออกก่อนเนาะน้อยพิเศษมันสิออกอ่าสิบเจ็ด นาฬิกาสิบห้านาทีกับ สิบแปดนาฬิกาเนาะ น้อยไอ้ พิเศษเฮานะหลังจากนั้นก็สิเป็นน้อยธรรมดาก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ลองเฮ็ดให้เบิ่งก่อน นะ ว่าสิว่าสิโอเคบ่ จะเฝ้าซื้อก็ได้นะครับหรือว่าคันผู้มักก็ซื้อไว้รุ่นทั้งสองอันนั่นแหละ <coughs> อันนี้ก็มุนไปแล้วล่ะน้อยพิเศษ <laughs> น้อยพิเศษนี่ก็ได้มุนไปแล้ว อันนี้แหละเป็นน้อยพิเศษอ่ะ นะครับหรือว่าที่ให้ เบิ่งออกอยู่มั้งตัวซื้อก็ได้ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดซื้อไหม หนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปด หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้า อะไรตัวนี้ก็เป็นชุดที่จับหกตัวของมันต่างหากนะครับชุดนี้ ประมาทว่าได้นะครับเพราะว่าเป็นชุดเด่นเนี่ย ก็เอาเบิดนี่แหละจับตัวดอกกระสร้างมันอันนี้เป็นน้อยพิเศษ น่าจะจดท่านอยู่ อันนี้ก็เป็นน้อยธรรมดาเด้อ มันออก หกโมงบ่ตัวนี้หรือจะได้ ผมก็บ่ได้ไอ้เบิ่งดีอยู่นะครับแต่ผมก็เบิ่งอยู่เมื่อวานเบิ่งมันมันออกสดอยู่เบิ่ง เขาไล่สดออกอยู่นะ พระเจ้าไล่สดออก ผมก็จดไว้อยู่จดจนตัวมันออกแล้ว <laughs> จดเอามาไว้เฮ็ดสถิตินี่นะเอามาไว้คำนวณนะครับ มันสิเด่นแปดเก้าศูนย์ สามสี่ห้า หลักสิบก็เจ็ดแปดเก้าศูนย์นั่นสินะ <coughs> เป็นฮานอยธรรมดาอืม แต่ขอกันมาหลายก็เป็นน้อยพิเศษนี่แหละว่าเพราะว่า ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่มีหม้องซื้อดอกว่าแต่ว่าเพิ่นก็ไอ้ ไอ้นั่นมานะครับ ไอ้ เพิ่นถามผมมานะ ว่าสิซื้อจั่งใดซื้อหม้องใดว่าซั่นอ่ะเดี๋ยวผมไอ้ เอาเอาซี่ก็ได้เอาให้มันเป็น <laughs> แล้วพี่น้องก็คัดเอาก็ได้เด้อ <coughs> เด่นก็เห็นไปแล้วเนาะบ่ต้องเบิ่งเดี๋ยวผมจะเขียนเอาแต่ตัวมันเลยนะ เจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด หนึ่ง แปด สองแปด สามแปด สี่แปด ห้าแปด หนึ่งเก้า สองเก้า สามเก้า สี่เก้า แล้วก็ แปดเจ็ด เจ็ดเจ็ดระวังเด้อพี่น้องไว้เบิ้ลก็ได้มัน จังใดล่ะมันมักออกเบิ้ลดีแท้เด้คู่มือนี่ นี่มีกราฟพร้อมเด้เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ เจ็ดเก้า ห้าหนึ่ง เก้าแปด แปดเก้า เจ็ดสาม เก้าสาม แล้วก็ห้าสาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าเออ ให้มันครบเซตมันได้ไหมเนาะ มันจะเป็นยี่สิบห้าชุดนะครับ ฮานอยพิเศษ อันนี้น้อยธรรมดา ครับ <coughs> ดูลงคนก็คือว่าหลายแท้นะครับหลายกะไปตัดไปคัดเอา ยี่สิบห้าชุด ซื้อ ซื้อตัวละบาทก็ได้ตัว อืมเงินจ่ายบาทละเก้าสิบ <laughs> แค่ตัวสิบบาทก็สิได้เก้าร้อยลงทุนไปจักร้อยแล้วนี่ อันตัวละสิบบาทก็ได้ สองร้อยห้าสิบบ่ก็กำไรอยู่นะ อ่าอันนี้เป็นน้อยธรรมดานะ ที่นี่ เห็นน้ำผมบ่ล่ะ เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งไม่ดอก เจ็ดแปดนะครับแปดแปด เก้าแปด ศูนย์แปดหนึ่งแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า เก้าเก้า ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ห้าสี่ แล้วก็แปดศูนย์ พูดนะ อันนี้เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ นี่น้อยธรรมดา หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้ากะยี่อย่างละยี่สิบห้าชุด อืม ตรงนะครับ <laughs> เอา บาดนี้จดเอาผู้มักน้อยธรรมดาหรือมักน้อยพิเศษ นะครับ อย่างละยี่สิบห้าชุดนั่นแหละ กลับไปหาตัดหาชนเอานะครับ ส่วนตัวผมก็อยากให้ซื้อวัตถุตัวแล้วว่าบ่อยากให้คัดดอก นะเพราะว่าตัดบางที่มันก็ออก เขาตัดบ่ถูกเด้มันเลขมันออก แต่ผมมักเจ็ดอยู่น้อยพิเศษนะมื้อนี้ คิดว่า เจ็ดน่าสิมานะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจังใดไล่มา จังใดจังใดก็ได้หรือว่าคอมเมนต์มาในนี้นะครับ บ่เข้าใจอีหยังหรือว่าอยากถามอีหยังนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะ สวัสดีครับ